สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เอาผ่อนเสียงลงจังหน่อยหน่อยแน่นี่ถ่ายคลิปได้นี่นะ
เขาเองเมื่อเรา
อ้าวถ่ายกับถ่ายแล้วผู้หนึ่งกับมัว
ผ่อน บ่ผ่อนเสียงลงแน่ ถ้ากันกินอีหยังอันนี้
กินเหล้าค่ะ
เอาคือวางสันใส่ละขวดเหล้าสุเจ้าบ่เห็นมีเลยโอ้ยหนอ
มันเบิดละค่ะมีแต่แก้วค่ะ
กินข้าวกินข้าวกิน
มีแต่แก้วเหล้าไปแล้ว
บ่โอ
ข้าว้
ยหนอว่ากินเหล้าค่ะบ่มีขวดเหล้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยเอ้ยใหญ่ข่อยก็อ้ายใหญ่ข่อย
ไม่ต้องเล่นเลยมึงอ่ะ มันยากเหรอมือนี่รับรองอ่ะไก่ยอมเมื่อไหร่พักหอมมือเนี่ย
โดนทิ้งจนแตกเลย
มันจะมากูเอาอย่างนี้
หมดต้องจกไปแล้ว
ไปเผาสวนได้
พอตู่พ่องแฮงเว้าตั้งแต่เช้าแล้ว
แห้งแล้วมันมีประโยชน์กว่าโทรศัพท์
มึงอ้อมดีแล้วบ่ว่าซั่นโอ้ย
มันก็ตูน
มันบ่ได้เสีย
ทั้งแตกว่ามันจับโยนจับ
ว่าให้อ้อมเขาจะพักจะพักหันไปอ้อมอยู่นอกเพื่อสิโง่มาได้ เฮ็ดจังไดบุ
โพ อันไก่ข่อยว่ามันมีหาหกตัวบัดนี้มีไก่น้อยเข้ามาอีกเด้โพ
เงากับไม่หลุด
โอ้ยมันหลายนะมันคนอันนั้นไก่น่ะ
เออไก่น้อยพอดีกำลังใหญ่เป็นสาวเลยนะ
มันมาแม่นตั้งแต่ไกลเขาบอกหรอไกลทุ่งหนังเขาก็ว่า
ข่อยเลยว่าเอ้าคือมาหลายแท้ข่อยว่าเอ
ถามเขาบ่ได้เด้อ
อ
ใจบางมา
มา
ถามเขาบ่ได้เด้อคน
เละ
โอ้ยไปหานั่นสิเมื่อละบ่เดี๋ยวนี้
ซุมื้อ
สิไปหุ่น
ที่ไม่ใช่ประเด็น
กินกิน
ไปหาไอ้เพิ่นแหละไปป่าได้แล้วเลย
เอิ้น ไม่ไงมากินนะนี่
ฮะ
โอ้ยดักแด้ไม่ได้ยำครับอมลืดเลย ดักแด้ครับ
ท่านอิ่มบ่คืออิ่ม
มันยังหาหมาก
อืม
เรือย่างไปเอา
เอ้า เนี่ยอะไร
หลายเอามา
โอ้
ได้ยินตะแก้วดอกว่า
มันกิน
ว่างเลยนะ
แก้วไปเอาให้ไปแล้ว
เออว่าอย่าเอาหมากเขาเอาหมากมาอยู่ได้ล่ะมันไปเกี่ยว
นะ เห็นไหมมันรั่วมาเห็นไหม
อืม
รถสองคันผลไปนั่งค่ะ
อืม อืมอืม
หมากกูยังนั่งหน่วยเดียวกูว่ะ
อืมน้องยาผ้า
มันก็อยู่
อย่า
พ่อแม่พี่น้องน้องสาวหลายา
ก็บ่อยู่บ้านอยู่ช่อง
ถูกหน่วยละ2-3
ผ้าค่ะ
บาทก็ได้
อันนี้ก็ได้
คนแพง
ยาผ้า
มารู้ว่าไปเห็นลูกเสา
ถ้าจะโมไปหา
บ่มาก็อยากได้แบบเจียมไม่ก็มี
ไปเพิ่นบ่เห็น เขาก็มาอยู่หั่นล่ะบ่ทันไปทางใดท่านเอาไปให้
สั่งเป็นหน่วยเลยติดเขา
ใบว่าคือว่ามาขาย
โอ้ยก็บ่ทันไปไสนี่ล่ะ อันบ่ย่างไปไส โตหั่นมกอยู่แต่เฮือนหั่น
นี่ไง
บอกแม่งว่าไปเบิดมือ
โอ้ยบ่มกแม่ล่ะอีหลีล่ะไปตายหยังกระดอกกระเดีย
ไปสองมือสามมือแล้วเนาะอยู่หันเนาะ
ย่างมานี่นี่
มากินน้ำลูกน้ำหลานของเรา
เออ
ไปไหมน่ะ
ถ้าว่าไปก็บ่พอ
นั่นน่ะแม
ก็มานี่นั่น
ก็มา
งดักแด้เนี่ย
กูบ่อยาก
เออ
อ๋อเจ้าอิ่มอยู่แม่นบ่
อืม
อืม
เอาแก้วก็
กินข้าวอิ่มก็งามัน
มาเดี๋ยวเราก็จะ
อีพาม
ก็เกี่ยวมัน
คอยจะชวนเจ้าเป็นนางเอก ฟ้อนโครงกันบันเฮา เอาอีดีไหน เบิ่งว่ามันหน้าตาว่าอีเบลหน้าตาเขาเราขนาดเนาะไม่ใช่ไพ่เรากับที่ว่าเราคน
ผู้ใด
สมบัติเนาะ
คือไม่อุ้ยโอ
นี่แล้วผู้นี่แล้วนี่เลยบัตรประชาชน
สมบุกสมบันว่า
บัตรประชาชนนี่ดิแม่อุ้ยอบแล้วนี่
ไปได้ลายน่ะบ่
โอ้ยขอจำความได้นี่แหละแม่นเลยนี่บัตรประชาชนแม่อุ้ยสดแล้วนี่หัน บรรพบุรุษค่ะคุณ FC บรรพบุรุษ คุณยายทวดเนาะค่ะเนาะนี่นะคะหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะคะแม่ของคุณยาพานะคะนี่นะคะ
อีเบลเรา หน้าตาเราดีสดชื่นสบายว่า
อ้าวเขามีความสุขเนาะ
คนบ่ค่อยถูกเนาะ
เออเขาบ่ทุกข์
หวัดดี FC ดู
เขาอันนั้นแล้ว
ยาพาหวัดดี FC หน่อย
โอ้นั่นมันทุกข์
เอาได้ยินจะมาหูนั่นยาพา
แต่ว่าคอยโอ้ยย่อมว่า
โอ้ยเม็ดจีรีบัดนี้
เขามีความสุขเขากับเบิกบานตาหน้าตาเขา
เบะสวัสดีนะแม่น่ะนะลูกเว้านำก็บ่ได้ยินได้เด้อในหัน
มาพี่เจ้านั้น เราเจ้าก็ได้เบิกบานแล้ว
เอาไฟมากเลยเนี่ยยาย
พาดพากันกินนั่น พากันกินน้ำดองน้ำดองหยังกันดองผลไม้แล้วพากันนั่นม่วนกันพ่อแม่พี่น้องบ่มีหยังค่ะ
ลูกกินข้าวไหมลูก
โอ้แม่หาจะมาคามเลย
เออแม่ออนอ่ะเมื่อวานเอาเปรียบกันชิบหายเลย
เอ้าคือว่าจั่งซั้น เอาเปรียบผู้ใดเอาเปรียบเลยเนี่ยเว้ย
แม่ออน
เว้าไปหลาย ลืมหมวกพ่อแม่พี่น้องให้ร้านเอาหมวกมาให้
เอ็งไม่ไปเหรอ
โอเค thank you ไป
แหวนก็ไม่เอา ไปก็เปียก
มื้อนี้พักกันใส่เสื้อสีแดงบ่มื้อนี้ ฮะ รถตนหลุมพ่อแม่พี่น้องผู้ใดครับรถที่แหล่บ่ เบาๆเด้อที่แหล่เบาๆเด้อกำลังจะไปนาพ่อแม่พี่น้อง ทางขรุขระนะคะ แล้วนะคะถึงแล้ว วันนี้มานาสายพ่อแม่พี่น้อง มาหอดแล้วมาหอดแล้วพุ่นนะ มาเบิ่งด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกเลี้ยนหลานหลอด
สองหม้อนี่ สองหม้อ
สาย
ไฟ
สายก็เป็นไฟ ไปเข้า ไอ้ นั่น
มอเตอร์ ปั๊มนะครับ
ปั๊มกับมือตรงนั้นนะเนี่ยแล้วตรงเนี้ยตัวตรงเนี้ย ถ้าเรา นั่นปุ๊บเราก็ทำเป็นสวิตช์เป็นเบเกอร์มาตัดต่อ ใส่เข้าสองเส้นแล้วตัดต่อ
ตอนนี้มันเป็นสามเหรอ
สองนั่นไง มีสายสอง สองเฟส ไม่ใช่สายสามนะสายสองดู ตัดเบเกอร์เวลาเราจะใช้เราก็เปิดเบเกอร์ ปิดก็เปิด
ตรงนั้นก็มีปุ่มนะพี่มอนนั่นน่ะ ปุ่มหยุดก็มีนั่นน่ะ
อ้าว
อยู่ที่เดียวที่เดียวกัน
มุมปิดด้วยเหรอ
ปุ่มปิดปุ่มเปิดอยู่ที่เดียวกัน
ทำในนั้นก็ต้องปิด
ปิดไว้
ได้ดิ
ปิดไว้ดิเวลานั้นปั๊มก็ทำงานตลอดนะ
แต่เราคิดว่าเราไม่ได้มีอะไรเราก็เลยปล่อยเลยอย่างเงี้ยให้ดินมันชุ่มๆนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้ค่าฟืนค่าไฟเนาะ
มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่แล้วไง
มีค่ะมีค่ะ
นี่มีสวิตช์ปิด
แมนค่ะแมนแมนนั่นแหละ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 ให้ไงหยุดแล้วนะ
ไหลไหม
หยุดแล้วนะเห็นไหม off มาเห็นไหม off แล้ว
อย่างนี้มันก็ได้นี่
ค่ะ
ได้เราก็
ตีถ้าเราจะทำก๊อกน้ำจะทำก๊อกน้ำเหรอ
ทำตรงไหนก็ได้
ที่จริงอ่ะปู่ผ่องอ่ะอยากให้หนูเอาไอ้โอ่งแดงนะออกมาไว้นะพี่มอน โอ่งแดงสองลูกนั่นน่ะ เขาให้หนูนะหาคนที่เขามาขนออกมาไว้ตรงนี้แล้วเขาก็จะได้เก็บน้ำไว้อย่างเงี้ย
ช่วยกันดิรถอีแต๊กมันมีอยู่ไม่ใช่เหรอเอารถอีแต๊กใส่มา
ก็มีเนี่ยบ้านเนี่ยเขายกเขามีรถนั่นอยู่ ที่ว่าเขายกมานะแต่ลูกนึงนะ700 บาทนั่นน่ะลูกนึงน่ะ
ยกกันเองก็ได้เนี่ยมีคนเยอะแยะเนี่ยยกก็ได้
นั่นน่ะ
ช่วยกันยกสิ
ปู่ผ่องอยากให้ออกแล้วนะโอ่งแดงน่ะอยู่ในบ้านนั่นน่ะ
มันมีรถใส่มาไหมแค่นั้นแหละรถอีแต๊กอะใส่ได้อยู่นี่
นั่นแหละค่ะแบบว่าปู่ก็อยากได้พื้นที่ตรงนั้นด้วยเนาะเพราะว่าโอ่งแดงก็ อย่างว่านั่นแหละอยากให้เอามาไว้ที่นานะ
ถ้าจะต่อก๊อก
ต่อสุดนู่นเลยก็ได้